วันนี้ครับเดี๋ยวมาต้อนรับสมาชิกใหม่กันนะครับ มาจากพิษณุโลกเลยนะครับ จะมาติดตั้งเต็นท์ EVEREST เอเชียซีรีส์3นะครับ เราเตรียมไว้ให้แล้ว ก็ตื่นเต้นพอสมควรครับ เดี๋ยวรอต้อนรับที่สมาชิกใหม่กันนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เราใช้เวลาในการติดตั้งในวันนี้อยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ สมาชิกมาจากพิษณุโลก พี่เก่งครับ พี่เก่ง ติดตั้งไป 3 อย่างนะครับ full set เลยครับ ทั้งเต็นท์หลังคาแล้วก็ตัวห้องน้ำครับอันนี้เป็นพื้นรุ่นใหม่นะครับ อลูมิเนียมนะครับอย่างหนาเลยครับพร้อมออกเดินทางครับผม กันน้ำกันฝน 100%นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบเต็นท์หลังคารถนะครับ สามารถปรึกษาเข้ามาทาง Facebook นะครับ เต็นท์หลังคารถ EVEREST นะครับ เต็นท์หลังคารถของคนไทยนะครับ เพื่อทุกๆคนฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ